เผ็ดแห้งเผ็ด ครกน้อยน้อย บ่ได้ครกใหญ่ตำ ครกน้อยไว้ตำพริก ตำพริกกระเทียมเวลาผัดของ ต่อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บ ข้าวเหนียวพี่น้อง ฮ้อนๆจิ้มแจ่ว เข้ากันคัก ต้มพี่น้องต้มไม่ดีแล้ว แซ่บคักแซ่บแน่ ผักเสี้ยนแซ่บ ค่อยมักของแบบเปรี้ยวๆดองๆใช่ไหม บ่เคยเสียทองย้อนของดองจักเทื่อนะ นอกจากมันของบูดจริงๆนะพี่น้อง แล้วเขาเริ่มสมแล้ว อย่าไปปะเป็นพี่น้องเข้าตู้เย็นเด้อ หรือ ช่วงนี้ เขามีอันผักเนาะมันยังเก็บได้อยู่ ก็เขายังบ่อันออกเม็ดพี่น้องเขาดอกคนนี้ก็แซ่บนะ ดอกผักเสี้ยนเนี่ย ดอกผักเสี้ยนฝรั่งนี่ขนมเราเบอร์เนี่ยเอาไปเก็บเลย ไม่น่ากินครับน้อง แต่บักหุ่งน่ะเอามาแช่ตู้เย็นเป็น ตู้คอนเทนเนอร์ข้างหลังเนาะตู้ขายของ3 อาทิตย์แล้วมาแต่ไทยบักหุ่งไทยเหรอ เก็บมาพี่น้องช่วงนี้เขาอยากกินตลอดทั้งปี เอามาแช่แข็งเด้อนี่ดูแนะนำว่าแช่แข็งเป็น เอามาละลายแล้วรสชาตินึงคือเก่าเป๊ะแล้วบ่ปล่อยเป็นก็บ่เสียอีกพี่น้อง มีคนน้ำลายแตกนะมันเนาะ แซ่บ แต่มื้อนี้เผ็ดแห้งพี่น้องอยู่ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดบนกัน กระเพาะผู้ขาบ่เหลือ นี่ต้นอินเดียเนาะพี่น้อง เฮ็ดบาปบ่ให้ มันก็ซอยยังบ่ได้หรอก ก็บางบ้านเขาสิหาทางออกได้ดีแล้ว เขา ชุมนุมกันเด้ พิธีศักดิ์สิทธิ์เขานะ เผ็ดแห้งเผ็ด บ่ไหวแล้ว ปากแดงเลยพี่น้อง ครับด้วยจ้าถ้าเกิดว่ามักทำให้กินโชว์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปให้พร้อมด้วยพี่น้อง ไปแล้วจ้า เพชร ไปแล้ว <laughs> แดงคัก ไปแล้วจ้า ห่อนทองแล้วไม่ไหว